ระบบนี้นะคะ integumentary system นะคะหรือระบบปกคลุมร่างกายนะคะในระบบนี้ก็จะมีโครงสร้างหลักๆประกอบไปด้วย ผิวหนังนะคะแล้วก็อวัยวะที่พัฒนามาจากผิวหนังเช่น ผมขนเล็บนะคะแล้วก็ต่อมเหงื่อต่อมไขมันนะคะ ในระบบนี้นักศึกษาคงเรียนภาคทฤษฎีไปแล้วนะคะว่ามันเป็นโครงสร้างที่ห่อหุ้มร่างกายนะคะบางคนก็บอกว่าผิวหนังละถือเป็นโครงสร้างที่มันใหญ่ที่สุดเพราะว่าถ้าเรามาแผ่พื้นที่ผิวหนังเนี่ยจะเห็นว่ากว้างถึงเกือบ2ตารางเมตรในผู้ใหญ่นะคะน้ำหนักรวมเกือบ5กิโลกรัมนะและ บริเวณต่างๆของร่างกายก็จะมีความหนาความบางที่ไม่เท่ากันนะคะ ผิวหนังเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญอยู่หลายประการนะคะประการแรกคือทำหน้าที่ในการป้องกันโครงสร้างที่มันห่อหุ้มเอาไว้นะคะ เป็นด่านแรกที่กันทั้งแสง UV ความร้อนความเย็น สิ่งที่อาจจะกระทบกระเทือนกระแทกโครงสร้างภายในนะคะรวมถึงเป็นตัวช่วย สกัดไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยผ่านเข้าไป ทำร้ายร่างกาย ในส่วนที่อยู่ลึกๆเข้าไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ผิวหนังจะมีเคอราตินที่เคลือบนะคะแล้วก็จะมีไขมันที่เคลือบคลุมเอาไว้จะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้น้ำในร่างกายเนี่ยระเหยออกไป หน้าที่ถัดมานะคะก็คือรับความรู้สึก ลองสังเกตดูดีนะคะผิวหนังเราเนี่ยรับความรู้สึกได้หลากหลาย เช่นรับสัมผัส รับแรงกดนะคะ รับรู้อุณหภูมิร้อนเย็นก็ได้ รวมถึงรับรู้ความเจ็บปวดนะคะเห็นไหมคะก็จะมี receptor ที่รับรู้ความปวดเรียกว่า nociceptor หรือบางตำราใช้คำว่า free nerve ending นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะมันมี receptor ตัวไหนบ้าง หน้าที่ถัดมานะคะเนื่องจากโครงสร้างของผิวหนังของเราเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดฝอยนะคะมาเลี้ยงเยอะ แล้วก็ เลือดที่ไหลเวียนมาเลี้ยงเนี่ยก็จะกักเก็บไว้ใต้ผิวหนังเมื่อไรก็แล้วแต่ที่อากาศ ร้อนภายนอกร้อนนะคะ หลอดเลือดฝอยเหล่านี้ก็จะ ขยายตัวเห็นไหมคะเพื่อระบายความร้อนออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สิ่งแวดล้อมเย็นหรือภายนอกเนี่ยต่ำนะคะหลอดเลือดฝอยเหล่านี้ก็จะหดตัวเพื่อกักเก็บเลือดไว้ภายในแล้วก็รักษาอุณหภูมิของร่างกายไว้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ในการควบคุมสมดุลของความร้อนภายในร่างกาย ความที่ผิวหนังเป็นแหล่งกักเก็บสำรองเลือดที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะในชั้นหนังแท้เนี่ยจะมีโครงสร้างหลอดเลือดฝอยมาเลี้ยงจำนวนมาก พบว่าเลือดที่ออกจากหัวใจเนี่ยออกมาแล้วกักเก็บไว้ที่หลอดเลือดฝอยที่ผิวหนังเนี่ยมากถึงเกือบ 10% นั่นแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะหนึ่งอย่างทางการแพทย์เรียกว่าภาวะช็อกเนาะภาวะช็อกด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไม่เพียงพอ ผิวหนังก็จะฉลาดนะคะมันก็จะมีการหดตัวของหลอดเลือดเพื่อกักเลือดเอาไว้ไปเลี้ยงอวัยวะภายในที่สำคัญกว่า นะคะก็เลยทำให้เราจะสังเกตทรายของภาวะช็อกก็คือคนไข้ก็จะเริ่มมีผิวหนังที่ซีดและเย็นเนื่องจากมันจะมีการเรนเลือด จากใต้ผิวหนังเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะอื่นที่สำคัญกว่ากรณีที่มีปริมาณเลือดน้อยลงนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นแหล่งที่สังเคราะห์วิตามินดีนะคะ ซึ่งมันอาจจะต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างนะคะการที่เราใส่เสื้อผ้าห่อหุ้มร่างกายมิดชิดแล้วก็ไม่ได้รับแสงแดดเลยปัจจัยตัวนี้ก็จะเป็นตัวลดการสังเคราะห์หรือผลิตวิตามินดีก็ทำให้ร่างกายเราจะดูดซึมแคลเซียมได้ไม่ดีไปด้วยนะคะก็อาจจะ ส่งผลในบั้นปลายคือเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ง่ายเพราะว่าขาดวิตามินดี ซึ่งเป็นวิตามินสำคัญในการช่วยดูดซึมแคลเซียม สุดท้ายหน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ทำหน้าที่ในการขับสิ่งคัดหลั่งนะคะก็คือเหงื่อแล้วก็ ซีบัมนะคะ เหงื่อที่หลั่งออกมาก็จะมีเกลือแร่บางส่วนเนี่ยปนออกมาด้วย ก็จะมีข้อคำถามให้ได้คิดทบทวนนะคะว่าเอ๊ะเหตุใดผู้ป่วยที่มีภาวะช็อก จึงมีผิวหนังซีดและเย็น ซึ่งถ้าเราได้ไปดูแลคนไข้หนักเราจะเห็นว่าอ๋อเฮ้ยคนไข้แบบผิวซีดและเย็นละเป็นไซน์หนึ่งของอาการช็อกนักศึกษาลองไปดูนะคะครูอธิบายไปแล้ว ทีนี้เรามาดูลำดับโครงสร้างนะคะของผิวหนังแล้วก็ โครงสร้างที่อยู่ใต้ผิวหนังในชั้นลึกลงไปนะคะลำดับยังไง บนสุดเนี่ยก็จะเป็นชั้นหนังกำพร้า หรือที่เราเรียกว่า epidermis นะคะ ถัดลงไปก็จะเป็นชั้นหนังแท้หรือ dermis นะคะ ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยก็จะเป็นชั้นของไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นชั้น hypo hypo แปลว่าอยู่ข้างใต้ hypodermis หรืออาจจะเรียกว่าชั้น subcutaneous นะคะในทางการพยาบาลนักศึกษาอาจจะได้ยินคำนี้บ่อยๆในอนาคตนะคะ เช่นฉีดยา การฉีดยาเข้าชั้นไขมันใต้ผิวหนังเราก็เรียกว่าเป็นการฉีดเข้าชั้น subcutaneous ตัวย่อเขาก็จะใช้ตัว S กับ C แล้วก็วงกลมล้อมรอบนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้จักนะคะ หรือถ้าจะฉีดยาบางตัว หรืออาจจะเป็นการทดสอบ ภาวะแพ้จากยาบางตัวหรือสารบางอย่างก็อาจจะมีการเทสโดยฉีดเข้าชั้นผิวหนังก็เรียกว่าฉีดเข้าชั้น intradermal dermal หรือ dermis ก็คือมีความหมายหมายถึงผิวหนัง เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะคะลำดับนะคะบนสุดคือ epidermis ถัดลงมาก็คือชั้น dermis หรือชั้น หนังแท้นะคะ ไล่ลงไปก็จะเป็นชั้น subcutaneous นะคะ subcutaneous หรือชั้นไขมันใต้ผิวหนังซึ่งตรงนี้หนาบางแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ นี่ให้สังเกตดีๆระหว่างชั้น epidermis กับ dermis นะคะจะเห็นว่ามันเป็นรอยต่อที่เหมือนลอนลูกคลื่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเป็นรอยหยักทำให้มันยึดเกาะกันแน่นยึดเกาะกันได้ดีนะคะ โครงสร้างที่เราเห็นเนี่ย ตรงนี้ก็คือรากผมหรือรากขน เนาะ ใกล้ๆกันก็จะมีต่อมที่อยู่ติดกับรากขนหรือรากผม จะเป็นต่อมไขมันนะคะ oil gland หรืออีกชื่อหนึ่งว่า sebaceous gland นะคะ อีก ต่อมหนึ่งนะคะที่อยู่อิสระที่เราเห็นในภาพเนี่ยจะขดๆแบบนี้แล้วก็มีท่อไปเปิดออกสู่ภายนอก อันนี้คือต่อมเหงื่อนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า sweat gland นะคะ แล้วลองสังเกตดูดีๆจะพบว่าหลอดเลือดที่มาเลี้ยงผิวหนังเนี่ยเห็นไหมคะจะแตกแขนงเป็นหลอดเลือดฝอยจำนวนมาก หลอดเลือดฝอยจะเลี้ยงถึงแค่ชั้นของ dermis นะคะ epidermis เนี่ยไม่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงโดยตรงนะคะเห็นไหมคะ แต่อาศัยการแพร่ผ่าน เนาะของสารอาหารออกซิเจนจากเซลล์ที่อยู่ชั้นล่างเนาะที่อยู่ใกล้กับหลอดเลือดฝอยเนี่ยแพร่ขึ้นไป เพราะแน่นอนที่สุดเซลล์ที่อยู่ข้างบนไกลปืนเที่ยงใช่ไหมไกลมาก สุดท้ายก็อาจจะตายลงนะคะแล้วก็ลอกหลุดออกมาเป็นขี้ไคล ขี้ไคลของเราก็คือชั้นของ epidermis ที่มันตายแล้วก็ลอกหลุดออกมา ภาษาโบราณจึงเรียกผิวหนังชั้นนี้ว่าชั้น หนังกำพร้านะคะ ก็คือพ่อแม่เกิดก่อนเนาะแล้วก็ตายไปก่อน หลังจากนั้นเซลล์ที่อยู่ชั้นล่างนะคะเนี่ยเซลล์ที่อยู่ชั้นล่างตรงเนี้ย ก็จะแบ่งตัวทดแทนขึ้นมานะคะแล้วก็ดันขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลอกหลุดออกไปตามลำดับนะคะ นอกจากหลอดเลือดแล้วเราจะเห็นโครงสร้างของเส้นประสาทเห็นไหมคะ แล้วก็ receptor ที่มาเลี้ยงผิวหนังจำนวนมากนะคะเดี๋ยวครูจะพูดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะทบทวนโครงสร้างของชั้นหนังกำพร้านะ epidermis คือหนังกำพร้า อาจารย์สอนในภาคทฤษฎีไปแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะบอกว่า ชั้นหนังกำพร้าเนี่ยประกอบไปด้วย 4-5 ชั้น ผิวหนังบริเวณต่างๆของร่างกายจะมี 4 ชั้น แต่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยจะมี 5 ชั้นนะคะก็คือเพิ่มชั้นของ stratum lucidum นะคะ ซึ่งชั้นนี้จะมีลักษณะก็คือเป็นเหมือนเจลใสๆโปร่งแสงนะคะ ส่งผลให้เวลาเรามองฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยจะดูเห็นสีของผิวหนังเนี่ยซีดจางกว่าบริเวณอื่นๆนะคะ ลักษณะของฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็น ผิวหนังผิวหนาผิวหนังหนาเนาะซึ่งบริเวณเหล่านี้จะไม่มีขนนะคะ เรามาไล่ลำดับกัน ล่างสุดนะคะที่เป็นฐานก็เรียกว่าชั้น stratum basalis นะคะชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นฐานที่คอยแบ่งตัวแล้วก็ แบ่งเซลล์แล้วก็ผลักดันขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อทดแทนเซลล์ที่อยู่ข้างบนที่ลอกหลุดแล้วก็ตายลงนะคะ ถัดขึ้นมาจาก stratum basalis ก็จะเป็น stratum spinosum spinous แปลว่าหนามแหลมเนื่องจากชั้นนี้มันมีการยึดเกาะกันแบบ desmosome จำได้ไหมคะเหมือนกระดุมแป๊บอะนะคะแล้วก็จะดึงทำให้ลักษณะเซลล์มันเหมือนหนามแหลมๆนะคะ ไล่ขึ้นไปอีกนะคะก็จะเห็น stratum granulosum นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ครูบอกไปแล้วว่ามีเฉพาะฝ่ามือฝ่าเท้าคือ stratum lucidum ที่เป็นชั้นโปร่งแสงนะคะ สุดท้ายชั้นบนสุดเราเรียก stratum corneum นะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่เซลล์เริ่มตายลงแล้วก็ลอกหลุดออกเป็นขี้ไคล ขี้ไคลที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็เกิดจากการที่เซลล์ผิวหนังจำนวนมากเนี่ย มันยึดเกาะกันด้วย junctional complex แบบ desmosome หรือเหมือนกระดุมแป๊บ desmosome เป็นการยึดเกาะกันของเซลล์ที่มันเหนียวแน่นมากนะคะเซลล์ตายไปแล้วแต่มันก็ยังยึดเกาะกันอยู่ส่งผลให้มันไม่ลอกหลุดออกมาทีเซลล์มันก็จะ ลอกหลุดออกมาพร้อมกันนะคะเป็นแผลและเป็นขี้ไคลนะคะอย่างที่เห็น ทีนี้จะให้สังเกตดูนะคะ ในบริเวณชั้นล่างเนี่ยจะมีเซลล์ที่หน้าตาเหมือนหนวดปลาหมึกเนี่ยเราเรียกว่า melanocyte นะคะเซลล์ตัวนี้ ก็จะเป็นเซลล์ที่ผลิตเม็ดสี นะคะผลิตเสร็จแล้วก็จะบรรจุไว้ใน granule แล้วก็ส่งมาให้กับเซลล์ที่อยู่ข้างบนนะคะ melanocyte ก็จะถูกกระตุ้นได้ง่ายโดยแสง UV นะคะ ภาพนี้ก็เห็นโครงสร้างของ melanocyte เนาะผลิตเม็ดสีแล้วก็ส่งเม็ดสีแทรกเข้าไปอยู่ในเซลล์ที่ใกล้เคียงกับมันนะคะหลังจากนั้นเซลล์เหล่านี้พอถูกดันขึ้นสังเกตนะคะไปเที่ยวทะเลวันแรก2วันแรกไม่ค่อยดำเพราะว่า melanocyte ถูกกระตุ้นเนาะผลิตเม็ดสีให้เซลล์ชั้นล่าง พอเซลล์ชั้นล่างที่มีเม็ดสีบรรจุอยู่ถูกดันขึ้นมาก็คือกลับจากทะเลมาไม่กี่วันก็จะเริ่มเห็นชัดว่าผิวคล้ำขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่ามันก็เป็น องค์ประกอบที่เราทำให้เรามันมีสีเข้มใช่ไหมคะแต่มันมีประโยชน์คือมันจะช่วยกรองแสง UV ส่งผลให้ คนที่มีผิวสีนะคะเป็นมะเร็งน้อยกว่าคนขาวนะคะเนื่องจากว่ามันมีตัวเม็ดสีเนี่ยช่วยกรองแสง UV ที่ทำอันตรายกับผิวหนังนะคะ นอกจากนั้นพบว่าตัวเมลาโนไซต์เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของเม็ดสีของผม ของม่านตาของผิวหนังนะคะก็จะเห็นว่าเราก็จะมีผมทั้งสีดำสีน้ำตาลสีทองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ผิวหนังก็จะมีสีอะไรนะชาวเอเชียเนี่ยผิวเหลืองเนาะ แล้วก็นี้ผิวสีก็สีเข้มหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแตกต่างกันไปตามชนิดของ melanin pigment ทีนี้ภาพนี้จะเห็นโครงสร้างของ receptor ที่พบในผิวหนัง มีอะไรบ้าง ตัวแรกที่ควรรู้จักนะคะเนี่ยตัวนี้ อันนี้คือ free nerve ending free nerve ending นะคะ เป็นกิ่งๆแบบนี้ ตัวนี้สำคัญมากนะคะ มันเป็น receptor ที่รับรู้ความเจ็บปวดเห็นไหมคะ pain หรือความเจ็บปวด ถ้าลองไปถามคนไข้นะคะ หรือลองไปดูแลคนไข้โดยเฉพาะตึกอุบัติเหตุจะเห็นชัดเลย คนไข้ที่อุบัติเหตุมานะคะ ก็จะมีทั้งเคสที่ผ่าตัด เคสที่มีแค่แผลถลอกนะคะ เวลาเราไปทำแผลเนี่ย พบว่าแผลถลอกเนี่ย คนไข้จะปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ทรมานมาก เหตุผลที่มันรู้สึกปวดทรมานมากกว่าแผลผ่าตัดที่ลึกก็เพราะว่า ในชั้นผิวหนังของเราเนี่ยมันมี free nerve ending เยอะ หรือมันมีปลายประสาทหรือ receptor ที่รับรู้ความเจ็บปวดเยอะกว่าผิวหนังชั้นลึกนะคะ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ถ้านึกไม่ออกนึกถึงตอนที่เราเป็นร้อนในเนาะ เราจะบอกโอ้โหแผลเท่าเม็ดถั่วเขียวแต่แบบปวดแสบปวดร้อนมาก เนื่องจากมันมี receptor ที่รับรู้ความปวด ขณะที่แผลมีดบาดบางแผลเนี่ย ยังไม่ได้รู้สึกปวดทรมานขนาดนั้นนะคะเพราะบางทีจะไปบอกคนไข้ว่าเฮ้ยแผลถลอกนิดเดียวร้องจะเป็นจะตายเนี่ยเวลาทำแผลเขาก็แสบจริงๆนะคะ ถัดมาเนาะ Merkel disc อันนี้ก็รับสัมผัสนะคะ Meissner corpuscle ก็หน้าตาแบบนี้ก็รับสัมผัสนะคะ บริเวณรากขนก็มี receptor นะ เราเขี่ยขนเนี่ยต่อให้เราหลับตาเราก็รู้นะ รับรู้ได้ เพราะมี receptor รับสัมผัสที่รากขน แล้วก็เวลากดลงไปที่ผิวหนังก็จะมีลักษณะ receptor ที่เหมือนหัวหอมเห็นไหมคะซ้อนกันหลายชั้นเราเรียกว่า Pacinian corpuscle นี่ก็รับรู้แรงกดแรงสั่นสะเทือนนะคะ Ruffini อันนี้รับรู้แรงยืดตึงของผิวหนัง ในส่วนของโครงสร้างผิวหนังเนี่ยอาจารย์คงจะอธิบายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว part ที่ 2 เราจะพูดถึงตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในคลินิก ค่ะ